ครับ สวัสดี ครับ วันนี้วันจันทร์เรามาขึ้นอาหารกุ้งครับ ที่สมุทรสาคร อันนี้เอาตัวแม่มาขึ้นอย่างเดียว สิบตันครึ่งนะครับ อาหารกุ้ง รถเยอะครับวันนี้กว่าจะได้ขึ้นเย็นเลย มืด ขึ้นเสร็จก็ น่าจะประมาณสามทุ่ม ได้นอนกี่ชั่วโมงไม่รู้วันนี้ นี่ครับที่เขาเรียกว่าชีวิตขนส่ง แต่มันก็ดีครับ มันอิสระดีผมว่านะ ผมว่าอิสระดี อันนี้แรงงานพม่านะครับ แต่นิสัยดีทุกคน เขาอย่างว่าแล้วเขามาทำกินบ้านเรา พม่า กัมพูชา ลาว อย่างว่าแล้วครับ แรงงานเขาก็เป็น เขาก็ใช้แรงงานเหมือนกับเรานะฮะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ในการทำงาน เหมือนบ้านเราไปหางานที่ต่างประเทศทำก็เหมือนกัน ค่าแรง ก็เปรียบเทียบก็เหมือนค่าแรงนะฮะ ค่าแรงบ้านเราก็อาจจะแพง กว่าบ้านเขา จุดมุ่งหมายเขาก็เลยมาประเทศไทย ประเทศไทยก็อยากไปทำงานที่อื่น เพราะค่าเงินบาท มันต่างกัน เนี่ยมีแต่พม่าขึ้นนะอาหารกุ้ง อาหารปลา แล้วแต่ส่งจังหวัดขอนแก่นก็มา อีสานเหนือใต้ ถ้าเป็นภาคตะวันออกภาคใต้ส่วนมากจะเป็น กุ้ง แล้วก็ปลา ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโซนภาคอีสานภาคเหนือก็จะเป็นอาหารปลาส่วนใหญ่นะครับ แต่โรงอาหารเขาผลิตมาตรฐานนะครับ ได้มาตรฐานสะอาด ของเขาตามมาตรฐานของเขาอะไรครับ จริงผมมาขึ้นแทบ มาขึ้นตลอดครับ อาหารกุ้ง
รถรับอาหารทะเบียนเจ็ดศูนย์แปดสี่สองห้ารถขึ้นชั่งค่ะ
เนี่ย
รถรับอาหารทะเบียนเจ็ดศูนย์แปดสี่สองห้านำรถขึ้นชั่งค่ะ
ประกาศเรียก รถละ คนประกาศเสียงเสียงดัง ฟังชัด บริษัทผมวิ่งหลายอย่างไม่ใช่วิ่งอาหารอย่างเดียวนะครับเพราะมันมีรถหลายคันที่บริษัทผมอะ มีปุ๋ยมี เคมีภัณฑ์มีทุกอย่างปูน ฟาร์มกุ้ง แต่ปูนซีเมนต์ไม่ได้วิ่งนะครับมันก็น่าจะเกี่ยวกับราคาขนส่งมันน่าจะได้ถูก เท่าที่ผม เท่าที่ผมถามคำถามเขาดู มันไม่คุ้ม เพราะตอนเนี้ย ค่าน้ำมันค่าอะไรมันก็ขึ้นหมดนะ ผมว่านะคนเขาเป็นเถ้าแก่เขาก็ต้องคิดก่อนว่ามันคุ้มไม่คุ้ม ถ้ามันไม่คุ้มเขาอยู่ไม่ได้ลูกน้องก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องคิดให้เขาให้อยู่ได้ก่อน เขาถึงจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงเลี้ยงเราได้ แต่บางที ลูกพี่บางคนก็เถ้าแก่บางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะก็เห็นแก่ตัวเกินไป ไม่ได้คิดถึงลูกน้องจะมีอยู่มีกินยังไง แต่ลูกพี่ผม กลัวแต่ลูกน้องไม่มีงาน ที่เขาด่าเขาบ่นเพราะว่าเขารักนะฮะเขาถึงบ่นเขาด่าเขาเป็นเรื่องปกติ ในการทำงานก็ต้องมีมั่งบ่นด่าแต่เขาก็ไม่ได้ว่า เขาก็ปากร้ายแต่เขาใจดีเขาไม่ได้มีอะไร ในการทำงานก็มีแค่นี้ก็คือว่าหน้าที่ การทำงาน ของใครของมันทำให้มันเสร็จก็คือจบ เราต้องรักษาหน้าที่การงานของเราไว้ เรื่องงานที่เขามอบหมายมาก็อย่าไปก้าวก่ายคนอื่นเขา ทำงานเราให้เสร็จก็พอแล้ว ทำงานเราให้เสร็จก่อน เรื่องคนอื่นค่อยว่ากันทีหลังครับเรื่องงานมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรามัวแต่ไปก้าวก่ายงานคนอื่นเขางานเราไม่เสร็จมันก็ไม่ไหวบางที มันจะกลายเป็นว่าเราทำงาน ไม่เป็นระบบอ่ะ เนี่ยเขาจะทำงานเป็นอย่างเงี้ย เป็นทีมของเขาเขาขึ้นของขึ้นอะไรเราบอกเขาได้ฮะว่าเราจะเอาแบบไหนขึ้นยังไงเราก็สั่งเขาได้ หนักท้ายเสมอแต่ผมเน้นเสมอครับเพราะว่ามันมันมันคุมผ้าง่าย มันมันไม่ลำบากเรา มันก็สบาย บรรยากาศดีฮะลมแรง มันจะติดนี่ป่ะพี่มันจะติดรถผมมาเดี๋ยวไอ้รถไอ้ตรงเนี้ยลากลากไปได้ป่ะหรือเดินหน้าไปก่อนไหม เอาไปเลยไปเลยดึงไปเลยออกแล้วน่ะได้แล้วน่ะไป คุมผ้าให้ มีบริการคุมผ้าให้ครับแต่อยู่ที่น้ำใจเราจะให้เขานะฮะ แต่ถ้าผมเอาพ่วงมาถ้ามันสูงเกินผมก็จะให้เขาดึงให้อย่างเงี้ย แต่เราก็ให้ตังค์เขานะไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ เพราะว่าเราไม่ไหวดึงไม่ไหวมันสูงจัด เราต้อง save ตัวเราก่อน เราต้องดูดูเราต้อง save ตัวเราก่อนอันดับแรก ให้เขาคุมให้ดึงให้เงี้ยมันดีปลอดภัยเราเรามีหน้าที่ดึงเชือกข้างล่างอย่างเดียว จะมีหน้าที่ดึงเชือกข้างล่างอย่างเดียวนะครับ เนี่ยบรรยากาศแต่นี่บรรยากาศอยู่ข้างในนะพนักงานเขาเลิกเขาเลิกหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้มันติดถนนใหญ่นะพระรามสอง ใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาเส้นนี้จะจะเห็นเห็นชัด มันมีอยู่หลายโรงนะที่ผมไปขึ้นมีทั้งโกเบส ที เอฟ Intec ซี พี ซี พี ส่วนมากจะเป็นบ้านบึงนะ เมื่อก่อนผมขึ้นของให้ ของไทยยูเนียนก็ไปขึ้นมาก่อนแต่เดี๋ยวนี้เขาเอารถหกล้อวิ่งมันน่าจะง่ายกว่าแต่ไปขึ้นที่มันก็แคบหน่อยแค่นั้นแหละ แต่มันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะขึ้นอาหารไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้ นะครับงานผมก็ทำประมาณนี้ นี่เราเอาดินเมื่อเช้าผมเอาดินไปลงที่สระบุรีนะฮะดินที่เขาไปทำเซรามิก ไปลงที่สระบุรีมาแล้วผมก็ วิ่งมาเอาของ ข้ามมาเอาของที่นี่ที่สมุทรสาครจากสระบุรีมานี่ เขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้ให้เราแค่ค่าเที่ยวผมได้สองพันหกนะค่าเที่ยวผมอะ แต่ถ้าถ้าข้ามมาแบบนี้เขาให้เพิ่มเป็นสองร้อย เป็นสองพันแปดรวมไปเสร็จแล้วสองพันแปด ก็วันหนึ่งผมก็จะทำงานได้อยู่ประมาณ วันละพันสามตีเป็นวันอะเพราะค่าเที่ยวมันคิดเป็นถ้าคิดเป็นเที่ยวมันก็คิดเป็นวันแหละ พันสามพันสี่ประมาณนี้ ก็อยู่ได้นะแต่ว่าไม่ไม่รวมเงินเดือนนะไม่รวมสวัสดิการอื่นๆเงินเดือนต่างหาก อันนี้คือค่าเที่ยวเราอย่างเดียวคือได้เป็นวันตีเป็นวันแล้วก็วันวันละพันสามพันสี่ไม่เกิน ก็ไม่แน่อาจจะได้ถึงพันละพันห้าก็มี มันแล้วแต่เป็นจังหวะ นะครับคนขับรถบรรทุก ก็ เงินเดือนก็ไม่ขาดนะมันขาดสามสี่ สี่หมื่น คนที่เงินเดือนได้เยอะๆรวมไปเสร็จได้เงินเดือนเยอะๆก็ เนื่องมาจากฐานเงินเดือนเขาสูงอยู่แล้ว แล้วก็ค่าเที่ยวเขามันมาตรฐานมาตรฐานเดียวกัน มันบวกเงินเดือนเงินเดือนเงินอะไรพวกนี้ก็ ตกห้าหมื่นกว่า ห้าสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าก็อยู่ประมาณนี้ฮะ ก็อยู่ได้ ผมก็ทำ เลี้ยงกุ้งไปด้วยผมก็ทำงานอย่างนี้ไปด้วย ผมว่ามันอิสระนะ เพราะเรา เพราะเราแบบยังไงเราชินเราทำจนรู้สึกว่าเรา อยู่ตัวแล้วอ่ะ มันก็อยู่ได้ บริษัทไหนเราก็ไปได้เงี้ย มันก็ไม่ได้ยาก ตอนแรกๆก็อาจจะเก๊กหน่อยมันเป็นมันเป็นปกติ <coughs> ของคนทำงานใหม่ก็เหมือนเราเข้าเข้าทำงานบริษัทใหม่ๆนะ บริษัทที่เราไปสมัครใหม่ทำใหม่เป็นอย่างนั้นการเริ่มต้นใหม่มันก็ มันก็อะไรที่แปลกใหม่มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา แต่เนี้ยผมก็อยู่ตัวแล้วเป็นเรื่องปกติ นี่ครับ มีอะไรครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ